สวัสดียามเย็นครับวันนี้วันที่ 8 กรกฎาคมนะครับวันนี้ผมเพิ่งกลับมาจากทำงานนะครับกลับมาจากโรงเรียนนะครับวันนี้วันที่ 8 เวลา ประมาณ 17:40 น.โดยประมาณวันนี้นะครับวันเมื่อเช้า ไม่ค่อยที่จะได้มีเวลาอัปเดตให้ลงความรู้เท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่างานเยอะครับ งานในโรงเรียนค่อนข้างจะเยอะใกล้ๆสัปดาห์วันวิทย์ด้วยผมก็เตรียมงานแล้ววันนี้ก็จะมีกิจกรรมที่โรงเรียนเยอะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาปกติทุกเช้าก็จะมีคลิปแต่วันนี้ไม่มีนะครับวันนี้เรามาติดตามในเรื่องของการปลูกข่านะครับผมก็ได้ลงข่าไปประมาณวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ผ่านไปแล้วประมาณ9วันก็ยังไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ครับก็มาดูบริเวณที่เราได้ลงไปครับ ยังไม่เห็นมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ยังไม่งอกนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงคือใบกล้วยเห็นไหมครับเขียว นะครับซึ่งวันนั้นที่ผมได้ปลูกข่า ผมไม่ได้พ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่ว่า หลายๆวันก่อนหน้านี้ผมก็ได้พ่นลงไปเท่าที่เห็นครับสวยเขียวนะครับ รู้สึกภูมิใจ <laughs> ประทับใจกับผลงานนะครับที่ได้ทำลงไปก็เลยพาทุกท่านได้มาดูนะครับนี่ครับ พามาดูกันเลยนะครับต้นกล้วยเขียวตอนนี้ชาวบ้านเริ่มที่จะแบบ สนใจเพ่งเล็งมาที่ผมแล้วทำอะไรแบบไหนยังไงแล้วก็มาขอสูตรขออะไรมาถึงที่บ้านผมก็อย่างที่บอกครับผมก็ให้ฟรีไปแจกฟรีไปเพื่อที่จะเป็นความรู้สิ่งที่ผมต้องการจริงๆไม่ใช่แค่การขายการทำธุรกิจแต่ว่าต้องการที่จะทำให้ ชีวิตของแต่ละคนนะครับได้หลุดพ้นจากคำว่าทาสของคำว่าปุ๋ยเคมีที่เราได้ใช้กันทุกวันเนี่ยนะครับ เมื่อเราได้ใช้จริงๆเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่ผมได้แนะนำสิ่งที่ผมพยายามทดลองเนี่ยมันเกิดประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะเกษตรกร ของเราที่สนใจนะครับ ก็มีสมาชิกหลายๆคนได้ แอดไลน์แล้วก็ทักมาเพื่อได้ขอซื้อหัวเชื้อนะครับผมก็ได้ทักกลับไปว่าจริงๆถ้ามาถึงที่เนี่ยผมก็จะ แจกให้ฟรีนะแต่ว่าที่ผมคิดก็คือต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่ากล่องค่าอะไรหลายๆอย่างครับก็เลยต้องคิดจากท่านบ้าง นะครับบางส่วนก็แถมไปนะครับ ก็พามาดูนะครับนี่คือความสวยงามที่มันเกิดขึ้นในสวนกล้วยที่ไม่คิดว่ามันจะสวยสำหรับมุมมองของชาวบ้านนะครับเขาบอกว่าดินก็ดินอย่างนี้แล้วปลูกช่วงเมษาด้วยแต่ก็เท่าที่เห็นนะครับ สวยเขียวกันเลยทีเดียวนะฝั่งนี้คือยังไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าฝั่งตรงนี้จะเป็นดินที่ หลายๆคลิปที่ผ่านมาผมก็จะว่าตรงนี้จะเป็นดินค่อนข้างที่จะ ก้นสระเลยนะครับเป็นดินที่แบบว่าเป็นหินดินแดงนะครับนี่ครับ ดินแบบนี้เลยนะครับ ดินแบบนี้ไม่น่าจะปลูกอะไรสวยนะครับ เหมือนกับดินที่เอามาขุดทำถนนลูกรังประมาณนี้นะครับไม่สวย แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับก็เริ่มที่จะเขียวขึ้นมาบ้างแล้วแหละนะครับ มุมมองของผมก็คือมันก็ไม่สวยจริงๆนั่นแหละครับแต่ว่าหลังจากที่เราได้ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพ่นอาทิตย์ละ1ครั้งโดยประมาณนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าผมจะไม่ได้พ่นนะครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้พ่นเพราะว่างานค่อนข้างจะเยอะแต่เมื่อเราได้พ่น2อาทิตย์ก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าโอเคนะครับก็ยังคงเขียวสวยอยู่นะครับฝั่งนู้นก็เห็นไหมครับ มองไปก็ถือว่าสวยนะครับ ครับ เริ่มสวยขึ้นละ นะครับ อีกสวนหนึ่งที่เป็นลักษณะของกล้วยที่มีเชื้อราผมก็ได้หมักเปลือกมังคุดกับจุลินทรีย์จาวปลวกไว้ก็ ยังไม่ได้ฉีดพ่นนะครับยังไม่ว่างกะว่าเย็นนี้เดี๋ยวสักพักก็คงจะไปพ่นไม่แน่ใจว่าจะมีเวลาหรือเปล่านี่ก็เริ่มที่จะค่ำแล้วนะครับมืดเร็วนะครับสำหรับคนที่ทำงานแต่สำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่ได้ทำอะไรจะรู้สึกว่าแต่ละวันนะผ่านไปช้าแต่สำหรับผมแล้ว24ชั่วโมงรู้สึกว่าเร็วมากนะครับแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยในแต่ละวัน นะครับก็พาทุกท่านได้มาดูตะไคร้ สวนกล้วยนะครับความเขียวขจีเริ่มเกิดขึ้น นะครับเพื่อที่จะให้ท่านได้เห็นสิ่งต่างๆที่ผมได้ทำแล้วก็ บอกถึงคุณสมบัติ ของปุ๋ย ของสารอินทรีย์ที่ทำแล้วมันเกิดประโยชน์นะครับก็มาเล่าต่อมาบอกกันฟังให้นำไปใช้ประโยชน์นะครับ นี่ครับ ตะไคร้เริ่มไปไหม้แสดงว่าน่าจะมีเชื้อรานะครับผมต้องใช้ลักษณะของจุลินทรีย์จาวปลวกผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครั้งต่อไปก็คงจะได้ใช้นะครับ เห็นไหมครับเริ่มที่จะแบบปลายไหม้แล้วนะครับ พามาดูนะครับ ใบกล้วยนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเขียว แบบสุดยอดเลยนะครับ ใครไม่เคยใช้ก็ต้องลองไปใช้ดู นะครับซึ่งวันสองวันที่ผ่านมาผมได้รีวิวในเรื่องของการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบว่าขวดละต้นแล้วก็ราดลงบนโคนเลยนะครับเราก็จะไปดูความเปลี่ยนแปลงครับ ก็จะมีแถวที่ใช้กับแถวที่ไม่ได้ใช้อยู่นะครับให้ท่านได้เห็น นะครับสวนตะไคร้ตรงนี้นะครับก็สวยแล้วนะครับโอเคครับเย็นนี้ก็สวัสดีกันยามเย็นในอากาศที่สบายๆมีแดดส่องลงมานะครับแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความเขียวขจีตรงนี้ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็ให้กำลังใจกันต่อกันทุกๆคลิปนะครับแล้วก็สำหรับท่านที่เพิ่งจะคลิกเข้ามาดูนะครับก็ ลองนำไปใช้ดูนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรายละเอียดอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับตั้งแต่การใช้เริ่มต้นตั้งแต่วิธีการทำอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย ขอบคุณไปยังทุกๆคนที่อยู่ทั่วโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้เยอรมันอิสราเอลสวีเดนญี่ปุ่นนะครับและหลายที่ไต้หวันเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียคือทุกที่นะครับทั่วโลกที่ contact กลับมานะครับติดต่อกลับมา ที่ให้กำลังใจกันเสมอมานะครับก็สวัสดีทุกคน ยามเย็นครับก็สวัสดีครับ